ได้ข่าวว่าเป็นคนไม่ว่างแก่ด้วย
ครับ ไม่ว่าแก่ตายก่อนแก่ ไอหยอกหยอกหยอก
ช่วงนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทสยามชัยหาดทรายขาวเพื่อความสุขของครอบครัวจำกัดนะครับบริเวณอาคารหน้าหาดทรายเป็นอาคารสำนักงานติดต่อนะครับในเรื่องของที่ดินแบ่งขายหรือว่าการทำธุระต่างๆที่ทุกคนขึ้นมาแล้วก็มาเจอกันที่นี่
ครับผม
อันนี้จะเป็นบรรยากาศทั่วไปรอบหาดอาจจะเป็นซุ้มเป็นบรรยากาศทั่วไปเราก็ยังเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมเราปรับปรุงอยู่
ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อนนะฮะ
ครับผมต้องพูดดังนิดหนึ่ง
คุณจุรีรัตน์คงมีทรัพย์
ครับ
อันนี้ได้ยินได้ยินนะฮะได้ยินคุณนำภัยตอบรับทักทายแล้วเนาะมิตรโคบานคุณ
ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคุณมิตรโคบาน
มิตรโคบาน
อ่า เดี๋ยวผมดูตรงนี้ด้วย
แหมวันนี้น่าจะมา
ดูตรงนี้ด้วย
นะ แล้วก็โดยเฉพาะคุณมิตรนี่ก็มาบ่อยมิตรโคบานนะครับขอบพระคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะครับนะฮะ
เดี๋ยวผมดูตรงนี้ด้วย
พร้อมด้วยใครเอ่ยอีกคนนะครับ
อ่า เดี๋ยวพี่อภัยนกกระจิบ
คุณนกกระจิบอ่อนน้องโอ้น้องนกน่ารักมากน้องนกกระจิบนะ
อ่อนน้อมนะจ๊ะ อ่า ผู้ผู้จัดการผู้เฒ่าสายเปย์
เหรอ
นะจ๊ะ พี่วิไลนันตภัยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ
สวัสดี ครับผมอืมช่วยกันดูเพราะว่าเครื่องบางเครื่องไม่ตรงกัน
อ่า จอย อ่ามามาดูดูมันนั้น คุณจอยลูกสาว พ่อจ่าดำ คุณมะลิบัวขันนะครับ อีกหลายท่านนะครับ ตอนนี้ทั้งหมด พันเจ็ดร้อย ท่านใช่ไหม
พันเจ็ดนะครับ
อ๋อสิบเจ็ด สิบเจ็ด
โอ้ย
แหม
เยอะแล้ว
ไม่ได้นะ
คุณวิไลเนี่ย
มาลายดอกจาน
ยกเถาะแก้วน้ำหมาก
เอฟซีอาจารย์สอพรวัฒน์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ใครนะ ใครนะ ใครนะ
อ่ามาลายดอกจาน เอฟซี
อ่าใช่ใช่คุณสอพรวัฒน์เจ้าของเพลงเปิดประตูใจ
แล้วก็สวัสดีคุณหวยจ้า
คุณพิมพ์ประภาด้วยนะครับ คุณรุ่งอยุธยาสวยถักถาก
อ่าคุณอรุณชูทอง
อรุณชูทอง
อ่าอยู่ทางใต้อยู่ทางใต้นะ
ก้นจ่าย
อ๋อต้องแรงใต้เลย
ต้องเล่นตา
สวัสดีครับพี่เศร้าเออพี่เศร้ากินข้าวเหรอไม่หัวคำแล้ว
ร้อยจังหูร้อยจังหูใส่นิดหน่อย
โอ้ สวัสดีน้องนกกระจิบนะครับทุกคนนะครับนะฮะหลายท่านคุณรุ่งอยุธยาคุณจักริดสุขสุขสุสาสนะครับนะแล้วก็
จ้า ครับ
คุณเชิดคุณเชิดชัยวัชราภรณ์เข้ามาชมด้วยโอ้โห
มีแต่นักเพลงทุกท่านเลย ฮะ
คุณเชิดชัยวัชราภรณ์นี่ผมผมเจอในโอ้โห
อันนี้อันนี้มาตัวเป็นๆเลย โต๊ะใจหมดร้อย
เหรอเอานี่ตัวจริงเหรอ
ต้องจ้ะ จ้ะตัวจริงจ้ะ
ตัวจริงหรือเปล่าผมไม่เชื่อนะ
ทำไม
เดี๋ยวจะแอบอ้างมาทุกวันนี้เขาทำประเภทว่าทำหน้าทำอะไรลงแอปลงเฟซลงอะไรเขามันทำได้หมดเลยหน้าตา
เรียกตัวจริงแต่ข้างหลังอะตัวปลอม
โอ้ย
อะไรนะคุณวิไลอะไรยกเถาะแก้วน้ำหมากอะไร
ตัว อ่าได้น้ำหมากใช่ไหม
ยกเถาะแก้วแล้ว
อ่าคนนี้เป็นเจ้าของแหนมด้วยแหนมสด
โอ้แหนมแหนมเหนียว
เนี่ย
อ่าทำแม่แม่แม่ทำลูกขายแม่ขายลูกทำอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย
เวลา อืม
สั่งได้สั่งได้
สั่งได้
แล้วก็คุณแอนเอ่อฝากทรงมะขามมาให้บอสเราด้วย
อะไรนะ
มะขามหวานเป็นเจ้าของมะขามหวานสองร้อยห้าสิบไร่
มะขามหวาน
จริงนี่เรื่องจริงว่าส่งมาให้ผมทาน
อยู่ที่ไหนอยู่ไหนพูดได้เลยคนนี้จะ
อยู่เพชรเพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์
โอ้ยต้นตำรับ
เป็นคนมีมีน้ำใจ
ครับผม
จ้ะ
อ่าแล้วก็สวัสดีพี่ไทยทักษิณด้วยคุณมนทันพรพิรม
จ้ะ
ผมผมผมขอหวัดดี
นะฮะ อ่าอ่าบัดดีบัดดีหน่อยคุณตู่คุณคุณตู่ยังไม่ได้บัดดีเลยโอเคโอเค
ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้หวัดดีใครเลย
อ่าคุณคุณจอบมาทำไมอ่ะ
จอบอะไร
ผมเสดิร์ดหมดเลย
จอบนี่คืออะไรเสด็จคืออะไรผมไม่เข้าใจอ่ะ
เออคนกรุงเทพ
แอบเขาบอกว่าอาจารย์อาจารย์เชิดชัยตัวจริงหล่อมากๆแต่ในนี้หน้าตาดีบอกครับ
ตกใจ ใครคนพูดเนี่ย
นกกระจิบนกกระจิบ
พูดไม่ดูสารภาพ
สารลูก
พูดไม่ดูเลยว่า
สารลูก
มันจริงไหม
อ่าจริงจริงสิ
ผมได้อยู่กับตัวจริงเนี่ยผมรู้เลยว่ารูปร่างยังไง
เป็นยังไง อ่าคุณตูเนี่ยเคยเห็นในโทรทัศน์ขี้เละขี้เละ
เออ ใช่
ตัวจริงเป็นไง
เละเละเละ
เอออันนี้มุกใช้ได้ อ่ะสวัสดีให้ครบก่อนเดี๋ยวก็ให้คุณโตหลายคนเอาคุณตู่ก่อน
ก็ ไม่ไม่ไม่มีตัวเดียวแล้วไม่ทัน
ก็สวัสดี
อ้าว
แฟนเพลงทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องๆทุกๆคนนะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมนะครับ
อ่ะขยับ ครับ ทั้งสองร้อยกว่าท่าน
กรุณาแชร์เพลงกะเจียวเดือนห้าผมด้วยนะครับ
เอา
ใครแชร์มาแล้วแคปหน้าจอมาแล้วผมจะแชร์ในเพจสยามชัยให้
ครับผม
แล้วก็เพจอีกสี่เพจนะครับซึ่งมีคนดูเยอะที่สุดนะครับ
ครับ
อ่าขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณพี่ไทยประจวบ ทักษิณคีรีวัฒน์อะไรนะ
อ่า
อุ้ย
คีรีขันธ์
โอ้ขออภัยนะ
ตูดไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน โตด
เอาเอาครีมเนี่ยเอาเอาไอ้
เอาเอาไอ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 
ขออภัยขออภัยขออภัย
เอาเทปอะ
อะไรสกอตเทปไป
นะฮะขออภัยขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะมันก็เป็นเรื่องแบบธรรมชาติสดๆกันเนาะไม่เป็นไรเอาขอบคุณสวัสดีทุกคนนะฮะอ่านทันบ้างไม่ทันบ้างขออภัย
ครับ คุณมิตรโกมารนะ
คุณทันธดานะครับคุณทันธดาผู้กองนฤทธิ์นะครับน้องพิมพ์พิมพ์ประพันธ์อยู่โคราชโคราชมั้ง
คุณทานตดาเนี่ยยืนถ่ายกล้องอยู่
เหรอโอ
คุณตุ้ยทาน
อ๋อเข้าไปที่แรก
้ขอบพระคุณมากครับเนาะ
ตดา คุณนพโพธาราม
เอกผาทองผาภูมินะครับ
อ่าคุณอะไรนะพระ
หลายท่านเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้พูดคุยเรื่องเพลงกันต่อนะครับว่าที่มาที่ไปเอ้ผมเกริ่นแล้วก็บอกแล้วก็เปิดเป็นประจำว่า
รามนะครับอ่า
เพลงสยามชัยหาดทรายขาวที่นำมาเปิดในรายการเปรียบเสมือนเป็นเพลงโลโก้ประจำรายการเลยนะครับ
ไม่
ครับ
แล้วก็ได้แจ้งไปว่าบอกไปว่าประกาศไปว่าเป็นเสียง
อะไร
ว่าไง
ร้องของอาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์
ครับวัน
อืม
นะ
นี้ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงมาเสียงจริงมา
วันนี้จะ
เราจะให้ฟังสดๆ
ร้องสดๆด้วย
ทั้งเพลงสยามชัยหาดทรายขาว
อ่า
ทั้งเพลงผลงานของอาจารย์
ครับ
ที่มีอยู่แล้ว
ครับ
หลายๆเพลงเราไม่ต้องพูดถึงว่าเยอะอยู่แล้ว
ได้จ้ะ
ก็แล้วก็กระเจียวเดินห้าไม่มี
ได้ขึ้นเวที
เดี๋ยว
ได้เดี๋ยว
อุ้ย
เข้ามาคุยนี่
ขึ้นไปที
ได้ขึ้นเพราะนักรับเชิญ
แหละ
เดี๋ยวขออนุญาตผ่านนี้นิดหนึ่ง
อ่าพันอะไรนะพัน
จะบอก บอกบอกเวลาแป๊บ
อ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่าเอาแล้วก็ดีเลย
หืม
ลองดูสักอันว่าจะว่ามันจะดีขึ้นไหม
อืมมันน่าจะไปที่เคยคุยคุยกัน
อันนี้กาวสองหลัง
สองสองหน้า นี่
มีมุก
เว้ย อ่าลองดูดีขึ้นไหม
อ่าก็มีบ้างเยอะ ยังยัง
ไม่หาวิธี
เปิดเบาๆก่อน
เปิดเปิดเพลงไว้ก่อนเลยตัดเปิดเพลงไว้ก่อนเลยนะ
โอเคโอเค
ดีขึ้นไหม
ตัดเปิดเพลง
เอาลง